อะไรกันจึงได้อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ประทับใจเรื่องเวลาด่าแล้วเขาไม่เถียงตอบ
แล้วอะไรครับ
ก็เขาเป็นคนใช้ง่ายค่ะ
ใช้ง่าย
ใช่เป็นคนขยัน
ขยัน
ใช่ค่ะ
เจ้าบ่าวล่ะครับประทับใจอะไรน้องป่านครับ
ก็มีเจ้าสาวชอบด่าครับ เขาให้โอวาทเขาด่าว่าเขารักครับ
เขาด่าว่าเขารัก ตอนนี้นะครับ ถึงวันนี้ ก็ขอให้คู่บ่าวสาว มอบภาพประทับใจอีกสักภาพหนึ่งแม้ตอนเช้า หอมกันในชุดไทยตอนนี้ชุดราตรีสู่สากลอยากเห็นอะไรครับ จุ๊บเลยเหรอ ต้องถามได้ไหมได้ เดี๋ยว ใจร้อนจริงๆด้วย เดี๋ยวนับก่อน ช่างภาพส่วนตัวครับ กล้องมือถือทั้งหลายเตรียมตัว หันหน้าเข้าหากัน กอดกันก่อน นี่เอานะครับมองหน้ากัน นับ1 ถึง 3แล้ว1 2 3พอใจไหม เอาอีกเหรอ1 2 3พอใจนะ โอเคปรบมือหน่อยครับ สนุกสนานมากเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับตอนนี้ น้องป่านเป็นเจ้าสาว ก็ขอให้มอบความโชคดีได้เป็นเจ้าสาวให้กับเพื่อนๆเอาช่อดอกไม้บุเก้ สาวๆจ๋า สาวโสดเชิญเลยจ้ามาเลยใครอยากเป็นผู้โชคดีได้แต่งปีหน้าเลยมาเลยครับ เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายภาพไปเรื่อยๆก่อนทำไมมีน้อยครับสาวโสดสาวโสดมีไหมครับตอนนี้ มาร่วมมือหน่อยมาช่วยให้งานมันสนุกสนานหน่อยใครสาวโสดมาหน่อยมาหน่อย มาช่วยกันหน่อยเลย มาเป็นกำลังใจให้เจ้าสาวหน่อย นี่เพื่อนๆมาเยอะๆมาเลยครับ